ได้ข้างกระจกไฟฟ้าค่ะเชิญค่ะ
มาเลยค่ะลำดับที่ สิบสอง ค่ะ Ford Ranger รับประกันสิบตัวค่ะ สองพันซีซี Wildtrak ค่ะ Auto four wheel bi-turbo ค่ะคันนี้รถยี่สิบสอง ยี่สิบสองแพ็กเกจและมี Auto Safety Car ผัดให้ชมพิจารณาตรวจสอบสภาพรายละเอียดก่อนได้เลยนะคันนี้ราคาเปิดประมูลในราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาจากราคาเปิดราคาได้
เจ็ดแสนสองหมื่นบาท
ตรวจสอบพิจารณาแล้วมาจากราคารับไปค่ะ
ให้ราคาได้ค่ะ
มีท่านใดเปิดราคาเลยไหมคะ
หน้าร้านมาชมคันนี้ก่อนค่ะ
ออนไลน์จอบีมาแล้วรับไปเลยไหมคะลูกค้าสารับได้ยันราคาได้
ออนไลน์เข้ามาแล้วกดเลยค่ะลูกค้า
ลูกค้าที่มีรายชื่อรอฟอร์แพนสามารถใช้ได้ออนไลน์เปิดราคาแล้วขอบคุณมากค่ะ มีมากกว่าสามารถแข่งขันราคาได้สู้ต่อตามราคามาได้เจ็ดแสนสองหมื่นบาทเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นบาทราคาออนไลน์และสามศูนย์ศูนย์สามเก้าสู้ต่อตามราคาได้หากมีมากกว่าสามารถแข่งขันราคาได้เลยค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นบาทราคาออนไลน์สองพันมีคู่แข่งค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาทออนไลน์และสามศูนย์สามสี่พันค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสามศูนย์ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นบาทเจ็ดสามสองเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนับสองสี่พันเก็บราคาเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันราคาเปลี่ยนเจ็ดสามหกสามแปดเจ็ดสามแปดสี่ศูนย์ค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดแสนสี่หมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทราคาออนไลน์และสามศูนย์ศูนย์สามเก้าได้มากกว่าแข่งขันราคาได้เจ็ดแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง อะไร อะไร นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทที่ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สามเก้า สามศูนย์สามเก้า ประมูลได้ไป เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ